ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ เราก็มาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 18 มีนาคม 2564 นะคะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่องหนูน้อยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลของหมู่บ้านก่อนเนาะจ้า รอบพิเศษ 636 เนาะจ้า ข้างล่าง 03 ในตารางบ่มีเนาะจ้า เลขในตารางมารอบปกติเนาะจ้าเนาะ ข้างบน 152 ข้างล่าง 27 เนาะจ้า เลขเด่นเข้ามาเนาะจ้า 152 เข้าที่ชุดกันโตเจาะเนาะจ้า 52 โตตรง แล้วก็ 27 ชุดเด่น 72 โตกลับเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอดมิน เจาะบ่เข้าเนาะจ้าเนาะ เจาะเข้าชุดเดียวเนาะจ้าเนาะ เจาะเข้า52 แล้วก็รอบ VIP ได้ 87เนาะจ้าเนาะ ได้โตกลับ 78 เข้าเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าแอดมินบ่ได้เจาะเนาะจ้าเนาะ ก็สิได้ เน้นๆคือ52เนาะจ้าเนาะ เข้าตัวเจาะ มือละชุดก็ดีเนาะจ้าเนาะ ท่านใดสิสั่งปลาแห้ง แอดมินเด้อจ้าเด้อ สั่งไว้ได้เลยเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้แอดมินกะบ่ทันได้สั่งของเนาะจ้าเนาะ สั่งไว้ได้เลย ทักหาแอดมินได้เลยเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ ไผบ่ทันได้ไปติดตามทางเพจแอดมินกะไปกดติดตามให้ในเด้อจ้าเด้อ ชื่อหนูน้อยแฟนเพจนะคะ ไปกดติดตามให้แอดมินในเด้อจ้าเด้อ ทางนั้นก็สิมี เลขไทยเลขลาว แล้วก็ฮานอยเนาะจ้าเนาะ แอดมินคัดชุดเน้นไปวางไว้หน้าเพจเนาะจ้าเนาะ ก็สิมี FC เพิ่น สับสนงงเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินบ่เอาออกไปเนาะจ้าชุด เจาะเนาะจ้ะเนาะชุดเจาะ ตารางฮานอยตารางนี้เนาะจ้ะเนาะตารางของแอด สิบ่เอาออกไปเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดสิเอาเลขตารางของแอดก็เข้ามาเอาในช่อง YouTube เนาะจ้ะ เลขทางนั้นก็สิทางเพจแอดมินก็สิวาง เลขวิ่งเนาะจ้ะเนาะเป็นเลขวิ่งเลขรูด แล้วก็ เลขไทยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่รอเลขไทยก็มาเป็นบางเจ้าแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินเอาไปวางไว้หน้าเพจเนาะจ้ะเนาะ แอดมินเตรียมข้อมูล จักคราวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแอดมินสิเอาไปวางไว้ที่หน้าเพจเนาะจ้ะเนาะเอาไปเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สิโอนเงินทำบุญกับอาจารย์ ชัยยาเนาะจ้ะเนาะ ชัยยามั่งคั่งเนาะจ้ะ กะตามใบตัวเลขนั่นเนาะจ้ะเนาะที่อาจารย์ชัยยาเขียนหมายเลขบัญชี ไว้ให้ก็มีอยู่ในหันเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องทักมาถามแอดมินก็ได้เพราะว่าแอดมินก็บ่รู้จักเบอร์โทร บ่รู้จักหมายเลขบัญชีก็อยู่ในนั้นล่ะจ้ะ ผู้ใดอยากทำก็โอนไปในบัญชีเพิ่นนั่นล่ะ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ เลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ เลขเด่นในตารางนะคะ3 4 8 9 7 0นะคะ เด่น3และรอง4นะคะ สำหรับท่านใดที่จับไปแล้วก็จับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ เลขในตารางนะจ้าแอดมินก็สิเอามาจับคู่วินกันเนาะจ้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินแน่เด้อจ้าเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า จังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ จับวินชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมี 34 38 39 37 30 48 49 47 40 นะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 89 87 80 97 90 แล้วก็ 70 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ต่อไปแอดมินสิเน้นให้เนาะจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ